ExoShield GT3 นะครับ ผ่านมา หนึ่ง ปี เป็นอย่างไร ฟิล์มกันสะเก็ดหินกระจกบานหน้าตัวนี้นะครับ ติดมาตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ครบ หนึ่ง ปีพอดี เดี๋ยวเราให้ดูข้างนอกคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปให้ดูส่วนที่สำคัญก็คือด้านใน ผู้ขับขี่มองวิสัยทัศน์เป็นอย่างไรเมื่อผ่านไป หนึ่ง ปีกับฟิล์มกันสะเก็ดหินตัวนี้นะครับ เข้ามาที่ด้านในรถนะครับ โอเค ตอบได้ตรงๆชัดๆเลยว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมา ฟิล์มตัวนี้ยังสามารถใช้ต่อไปได้อีกนะครับ ด้วยความใสเคลียร์ไม่ได้บดบังวิสัยทัศน์ในการขับขี่เลยนะครับ พวกรอยที่เกิดจากด้านนอกเนี่ยก็คือแทบมองไม่เห็น อาจจะเห็นบ้างแต่น้อยมาก แล้วก็ยังไม่ได้ทำให้การขับขี่เนี่ยทำได้ยากนะครับ ตัวนี้ให้เห็นกันชัดๆนะครับ หนึ่ง ปีนะครับ ตัวนี้ผ่านไปแล้ว หนึ่ง ปี เป็นอย่างนี้ขับขี่ได้ ส่วนการใช้งานนะครับ คันนี้ก็คือขับทุกวันนะครับ แล้วก็ผ่านหน้าฝนมาแล้ว มีการปัดน้ำฝนโหดๆของหน้าฝนที่ผ่านมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกนะครับ นี่นะครับ ก็จะให้ดูชัดๆของด้านนอกนะครับ จริงๆตัวฟิล์มเนี่ยมันมีมันมีรอยขีดข่วนอยู่นะครับ มีรอยขนแมวอยู่บ้างนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เยอะมากนะครับ ซึ่งฟิล์มมันเป็นพลาสติก มันเกิดโดนขีดข่วนได้อยู่แล้ว ถ้าโดนของแข็งนะครับ แต่ว่า ExoShield เนี่ยเป็นฟิล์มที่ออกมามาเพื่อกระจกบานหน้าโดยเฉพาะ ทำให้เกิดรอยน้อยกว่าฟิล์มชนิดอื่นนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ เราก็ให้ดูชัดๆ แต่ในกล้องบางทีอาจจะมองไม่เห็นมันมีรอยนะครับ แล้วก็มีรอยลึกบ้างด้วยนะครับ จะเกิดจากบางทีผมเผลอปัดแห้งนะครับ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เกิดรอยได้ง่าย ส่วนการรักษารถคันนี้เหมือนทั่วๆไปนะครับ คันนี้จริงๆแทบไม่ได้ล้างนะครับ แต่ว่าเป็นการใช้ผ้าเช็ดค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งประมาณ สี่ห้า วันก็คือจะมีการเช็ดตลอด ตรงนี้ก็คือใช้ขั้นใช้ผ้าชุบน้ำเช็ด ซึ่งมันก็เสี่ยงต่อการเกิดรอยนะครับ แสดงว่าฟิล์มตัวนี้ค่อนข้างทนได้ดี แต่ถ้าคนที่ล้างรถเนี่ยบางทีก็จะเกิดรอยน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ ก็การใช้งานมีผลนะครับ อืม ตัวนี้ โอเค โดยสรุปที่ผ่านมา หนึ่ง ปีตัวนี้ฟิล์มได้สามารถปกป้องกระจกอันนี้ไว้ได้อยู่นะครับ ฟิล์มมีรอยนะครับ แต่การขับขี่ด้านในยังสามารถทำได้อยู่อย่างสบายๆนะครับ หนึ่ง ปีผ่านไป ตัวนี้นะครับ ก็หลังจากใช้งานมาแล้ว หนึ่ง ปีนะครับ ให้ดูระหว่างตอนขับรถจริงๆนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าตัวฟิล์มเนี่ยมองผ่านได้ปกติเลยนะครับ ใสปกติเหมือนกับว่ายังไม่ไม่ได้ติดอะไรมานะครับ ทั้งที่ตัวนี้คือผ่านไปหนึ่งปีแล้วนะครับ โอเค ให้ดูในการขับขี่จริงเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ